Ghost pepper ເຜັດ ສະບາยดีอยู่กับซอกปูลิน Pourinbabycat เนาะ มื้อนี้ปูจะมาลองกินหมี่ Ghost Pepper Spicy Chicken หมี่ที่เผ็ดที่สุดในโลกของหมี่มาเลเซียเนาะ ซึ่งเว้าก่อนเนาะหมี่ตัวนี้อยู่ลาวเนาะจะกินหมี่ตัวนี้จะต้องสั่งออนไลน์เท่านั้น ซึ่งราคาออนไลน์แม่นกล่องหนึ่งนี่ร้อยบาทร้อยบาทตอนนั้นก็ประมาณสามสิบพัน แต่ตอนนี้ราคาลงแล้ว หาซื้อในห้างค้าทั่วไปเลย นี่ราคาลงประมาณเหลืออยู่หกสิบบาท หรืออันนี้ซื้อมาในราคาสิบหกพันซึ่งบางห้างก็ขายสิบแปดพันเนาะ มื้อนี้จะซื้อมาลองชิมเบิ่งว่ามันเผ็ดส่ำใด ราคามีสิบ สิบหกพันส่ำเฝอถ้วยหนึ่ง ก็เลยซื้อมาลองอันเดียว เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลย ลุก ลุกค่ะ ลุก ลุก มาแล้วทุกคน นี่มีลวกแล้วแล้วนี่ ลวกแล้ว เดี๋ยวจะเอามากินใส่จานเอาเพราะว่ามันอยู่ในกล่องมันคงจะกินยาก เดี๋ยวจะถอกลงใส่จาน นี่ กล่องหนึ่ง ได้ประมาณนี้ นี่กล่องหนึ่งนะ อันนี้ของกันไว้เผื่อเผ็ด เขาบอกว่าเผ็ดนักเผ็ดนะ ก็เลยเตรียมของมากันไว้ อันนี้นม อันนี้กล้วย เผื่อยามเผ็ด นี่แจ่วมัน ใส่เบ็ดเลย ตื่นเต้นเด้ มันสิเผ็ดส่ำใดวะ เห็นช่องใดกะเผ็ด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 เขาว่าเผ็ดแท้เผ็ดว่า มาลองเบิ่ง ราคาก็แพง กล่องหนึ่งน่ะ กินเฝอได้ถ้วยหนึ่งพู้น ก็เลยซื้อมาลองให้รู้รสชาติซื่อๆ เพราะว่าเราคงสิบ่กินหมี่เผ็ดแทนข้าวเนาะ แหน่ คนก่อน อัน อันแมวนี่บ่ได้เอามาบ่ได้อุ้มแมวมาใส่เด้อทุกคน โต๊ะนี่เป็นโต๊ะของแมว มายืมโต๊ะแมวบ่กล้าไล่เพิ่นลง อ่ะ เข้าตาแมวซะ ตื่นเต้นเด้สิเผ็ดบ่เนาะ มันก็ก็หลายอยู่เนาะ แต่ก็บ่บ่คุ้มเงินดอก เอฟ ซี ให้กำลังใจเต็มหมดเลย มีแต่แมวอ้อมแขน ช่วยฉันด้วยนะ ถ้าฉันเผ็ดพวกแกเอาน้ำมาให้ฉันด้วยนะ กินอยากคือหมาล่าหน่อยหนึ่ง กินบ่ได้ แมวกินบ่ได้ เผ็ด เผ็ด ເຜັດว่ะ ເຜັດ ເຜັດนะก็ ใครติงซื้อมากล่องเดียว แมวกินบ่ได้ เผ็ด อันก็กินไม่ได้ ลงไหมก็ เผ็ด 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 มันเผ็ดแบบ เผ็ดแบบ กินได้อยู่ แกต้องคอยกิน ค่อยๆกินทีละน้อย มันก็ ก็เป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าเผ็ด คอยกินกะก็กินได้อยู่ บ่บ่เผ็ด บ่เผ็ดถึงขั้น ก็เผ็ดหั้นแหละเออ แมวกินบ่ได้ เผ็ด <coughs> สิบ่กินน้ำ กินน้ำใส่แห้งสิเผ็ด มันเผ็ดแบบมันแสบลิ้น ไผสิซื้อมากิน ขอเตือนว่าให้กินข้าวรองท้องก่อนเนาะ เดี๋ยวจะแสบท้อง สิกินเบิดบ่วะ ใครได้ซื้อกล่องเดียว บ่ซื้อมาอีกแหละ ไปซื้อเฟอกินดีกว่า ค่อยๆกินกะกะบ่เผ็ดปานใด ใจเย็นๆ ค่อยๆ น้ำมูกฉันจะออกแล้ว เผ็ดแบบกินได้อยู่ ถ้าคนกินเผ็ดก็ถือว่าธรรมดา ถ้าคนบ่กินเผ็ด ถือว่าโคตรเผ็ด ปุเป็นคนกินเผ็ด Hot and spicy chicken ghost pepper ไอ้กอกินไม่ได้ ดีนะ กินข้าวฮองท้องมาก่อน ฮองท้องวับวับ ฮองท้องฮองท้องวับวับ มันบังหนาก็บอ อ้าว เผ็ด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  ถ้าไผสิไปซื้อมากินก็ ให้ลองซื้อกล่องหนึ่งก่อนเนาะ บ่เพิ่งซื้อหลายกล่องก็อยากมันเผ็ด เรากินพอแต่รู้รสชาติก็พอแหละ มันคงสิบ่ดีต่อลำไส้ ตอนกินก็ พยายามบ่ให้มันถึก ซบ เดี๋ยวมันจะแสบ น้ำตาเริ่มมาแล้ว บ่เป็นหยังสิเบิดแล้ว โอ้ขอบคุณตัวเองที่ซื้อมากล่องเดียว น้ำตาเริ่มมาแล้ว ทุกคน ปูคือสิบ่กินเบิดละปูสิพอละ มันเผ็ดบูสิทรมานตัวเองอิหยังเดี๋ยว ขอพอส่ำนี้แหละ จบคลิปส่ำนี้เด้อ มันเผ็ด ขอเตือนทุกคนเนาะถ้าไผจะซื้อมากินให้ กินข้าวฮองท้องก่อนเดี๋ยวมันจะแสบกระเพาะ แล้วก็ลองซื้อกล่องหนึ่งมาก่อนถ้าคิดว่าตัวเองไหวกินเบิดกล่องหนึ่งจึงไปซื้อมาเพิ่ม พอละ น้ำตาเริ่มมาละ คือกินต่อก็กินได้แต่กินต่อไปแล้วมันจะ บ่ดีต่อท้องมันจะแสบกระเพาะ ขอพอก่อน <coughs> ดีใจนำ หลายๆช่องเนาะที่เขากินได้เขากิน กินหลายๆกล่องได้ดีใจนำ <laughs> ปูบ่ไหวละ จะมาลองให้รู้รสชาติซื่อๆแล้วก็สิบ่ซื้อมากินอีกแล้วมันเผ็ด บ๊ายบายจบคลิปส่ำนี้ไผเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกด ติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อ บ๊ายบาย เผ็ดแล้ว